สวัสดีนะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำเกม Ninja and Samurai นะครับเห็นเขาว่ากันว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะ แตกกันง่ายมากแตกกันเป็นขี้เลยนะครับผม นะครับเรามาดูกันนะฮะ วันนี้เนี่ยผมได้เครดิตฟรีจากการสมัครสมาชิกนะครับจากเว็บ Kickoff นะครับใครสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะฮะหรือว่าจะ add ไลน์ที่ที่หน้าจอไปได้เลยนะครับผมสามารถรับเครดิตฟรีได้หนึ่งยูทต่อหนึ่งร้อยบาททันทีนะครับเรามาเล่นกันเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะเมื่อกี้นี้ได้ไปหลายตานะครับอันนี้ผมกด spin นะครับได้อีกหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะครับโอ้โหได้อีกสามสิบบาท นะครับเอาหมุนหมุนไปหมุนไปโอ้โหสิบหกบาทนะครับดูให้จบนะฮะใครที่สนใจนะครับอยากได้เครดิตฟรีก็ add ไลน์ไปได้เลยนะครับผมมาอีกสี่สิบบาทแล้วแตกรัวๆนะครับ ได้คูณสามด้วยนะฮะช็อตนี้ได้มายี่สิบหกบาทคูณสามไปเป็นเจ็ดสิบแปดนะครับผมโอ้โหหมุนไปรัวๆฟีเจอร์ซามูไรนะครับซามูไรมันเมื่อกี้นินจานะอันนี้ซามูไรนะครับ มาอีกสี่สิบบาทนะได้วายด้วยสองแถวเองถ้าสามแถวนะได้เยอะกว่านี้นะครับตานี้ครับนินจามาคูณสองครับหนึ่งร้อยหกบาทคูณสองไปครับสองร้อยสิบสองบาทนะฮะ สุดยอด ไปอีกครับมาอีกสามสิบบาทแล้วนะฮะ สมัครสมาชิกฟรีครับได้เครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทฟีเจอร์ซามูไรมาแล้วครับผมวายสองแถวจะสามแถวหรือเปล่าไม่ได้โอ้โหเสียดายเมื่อกี้ได้มาปลอบใจสี่สิบบาท เอามาอีกสิบหกบาท รัวๆไปกดรัวๆสองร้อยสามสิบบาทนะฮะ นี่ขนาดยังเอ้ยเอ้ย scatter สามแถวไหม scatter scatter ว่าไงอือหือเสียดายขาดไปแถวเดียวนะครับได้ปลอบใจมาคืนมาหกสิบบาทนะฮะ ไปกันเลยครับ scatter มาอีกแล้วลุ้นครับถ้าได้สามอันนี้คือรอดูนะโบนัสจะได้เท่าไหร่ไม่ได้ได้ยากเหมือนกันเนี่ย scatter มาอีกแล้วมีให้ลุ้นตลอดเลยฮะ มีให้ลุ้นตลอดหัวใจจะวายไม่ได้อีกแล้วโอ้โหได้คืนปลอบใจยี่สิบหกบาทหมุนไปหมุนไปหมุนไป scatter มาอีกแล้วมารัวๆมารัวๆได้หรือเปล่าไม่มานะครับอือหือไม่มีให้ลุ้นตลอดเลยเว้ย หัวใจจะวายหัวใจจะวายเอามาอีกหกสิบสองบาทฮะไปครับแตกรัวๆนะครับรางวัลเล็กรางวัลน้อยก็อย่าไปไอ้นี่มันนะครับผมถือว่าเล่นขำๆนะครับได้กำไรไปก็ถือว่าโชคช่วยนะครับผมฟีเจอร์ซามูไรมาแล้วได้กำไรไปก็ถือว่าโชคดีเอามาสี่สิบแปดบาทนะครับผมหมุนไปหมุนไปอันนี้ผม bet ตาละสี่สิบบาทนะเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ scatter ไม่มาครับได้ยี่สิบบาท นินจามาครับ คูณเท่าไหร่ คูณห้าให้ชื่นใจหน่อยหนูหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคูณห้าไปก็ห้าร้อยนะฮะแต่อีกแล้วนะครับโอ้โหมาอีกห้าสิบหกบาทมารัวๆมารัวๆหัวใจจะวายมารัวๆมารัวๆเลยนะครับไปครับหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปต่อนะฮะใครสนใจอยากได้เครดิตฟรีเป็นสมาชิกใหม่นะครับ add ไลน์ไปได้เลยได้ไปเลยห้าร้อยบาทเอ้ยได้ได้ไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับผมขออภัยด้วยพูดผิดนะครับเมื่อกี้เพิ่งได้ห้าร้อยบาทมันติดปากมานะครับเออหมุนไปอีกครับหมุนไปอีกครับอย่าให้หายปัง ปังไม่ไหว ปังไม่ไหวไปต่อสองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสามสิบสองบาทอื้อหือกรุบกริบกรุบกริบ นะครับหมุนไปต่อครับเพลินเพลิน ลุ้นกันนะฮะ scatter มาหรือเปล่าไม่มาได้นินจาสามตัวสามสิบบาทเอาไปกินขนมได้มีโอ้โหอ่า เอ สี่ตัวได้ไปเก้าสิบอ่าเก้าสิบกว่าบาทนะครับอีกสามสิบบาทพากันไม่ทันเลยทีเดียวอีกแปดสิบหกบาทแตกรัวๆแตกรัวๆพูดไม่ทันแล้วพูดไม่ทันแล้วหมุนกันอีกครับหมุนไปต่อหมุนไปต่อปังสุดไม่ไหว ปังไม่ไหวมาอีกไหมขอ scatter สักตาเหอะถ้า scatter สักตานี่คุ้มเลยนะเลิกหมุนเลยนะครับวันนี้คุ้มแล้วยี่สิบบาท ยี่สิบบาทยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อมีไหมชื่นใจไหมมีให้ลุ้นตลอดมีให้ลุ้นตลอด scatter มาเดียงโว้ย scatter มาแดงโว้ยมีอีกไหมมีอีกไหมสามสิบบาทนะครับซามูไรมาสามตัวซามูไรตัวละสิบบาทนินจาก็ตัวละสิบบาทนะครับอ่าวันนี้ต้องขอขอลาไปก่อนพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครสนใจอยากได้เครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาท add ไลน์ไปสมัครสมาชิกได้เลยครับผมสวัสดีครับ